เด็ก
ไม่โดนนะ
ๆมันหล่นนะ
พี่
อัตปิ
เอาเดี๋ยวมันระเบิดใส่นะคะ
ไม่โดนนะ
มันหล่นนะ
เตะเตะใครเตะใครเตะเก่งเตะเลยอ่ะเตะ
เอาเด้อ โอ้
ขาปิวแล้ว
เต่าเพชร
มาเตะกลับมาหาย่าดิ
ยังไม่นอนค่ะพลังยังไม่หมดค่ะ
เดี๋ยวย่า
พ่อเอง
เตะ
อ๋อพลอยเตะเองเหรอไหนพลอยเตะดิ
เตะ
มีเพชร
เอาเตะเร็วพี่เพชร
<laughs> ยังว่า
โอ้คุณพ่อก็เก่งว่าเตะโอ้ อ้าว
กะเตะได้นอนนี่หน่อยเนาะ <laughs> เอาตีนคีบขึ้น
มา ไปเตะลูกโป่งมาแมงอะไรล่ะเดี๋ยวกอดนะ เดี๋ยวมันจะกัด
อุ้ยดูทำอุ้ยเพชรทำอะไรอ่ะ
พ่อทำเองไหม
เอานี้โอเคอ่ะพลอยเอานั้น
แย่งกัน
อันนี้ของผู้ใดนี่
กันทั้งนั้นจ้ะ
เสียงใครมาไปดูสิ
พ่อมา
อ๋อพ่อมา นะ
พ่อกายคนนี้มา
อ้าวแบ่งกันแบ่งให้เพชร
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวตกไม่ไปลูก
เนี่ย
ฮะ
ของใครคะ
เนี่ย
อะไรเนี่ย
ดูสิ ใครมา
ไม่ต้องขึ้นไป
พ่อตื่นแล้วเราเสียงดังพ่อตื่น
แกหนูแกหนู
โอ้ยแกหน่อยแกหน่อย
แกหน่อย
จ้า
ไปแล้วน้องพลอย
ก็เอ้ยก็กะ
น้องพลอยเดินตามพ่อไปแล้วน้องเพชร
นี่คุก
เพชรเดินตามพ่อไปแล้วค่ะ
ไก่เลย
ลมมือ
ไว้
มือลม มือลมแล
อันนี้อะไรพออะไรนี่
้ว
อร่อยไอ้แตง
ก็ไปเก็บของ
ของค่ะ
บ้านคุณ แม่
แกหน่อยแกหน่อย
มาหอดบางในหันเนี่ยแหละค่ะ เอานี่ไงเราก็เล่นด้วยกันเนี่ยก็เอ้ยก็ไก่ก็ไข่ในเรา ก็กลัว
ยัก
เล่นด้วยกัน
ยักอยู่นี่ ยัก
อ๋อยอยักษ์ค่ะ
ยัก
ยักษ์ทำท่าไง ทำงี้เลย อ๋อ กลัว
ยักษ์ ยักษ์ นี่อะไร
ยักษ์ค่ะอุ้ย
นี่อะไร
อันนี้อะไรนี่
ปากแข็ง
ช้างร้องไง <laughs> คุณไปถามพ่อเถอะ
อันนี้อะไรนี่ อันนี้อะไร
เสือยาว
อะไร